ทัานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาที่ถึงการเจริญพระกรรมฐานสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในด้านของวิปัสสนาญาณ เพราะว่าในอนาปานุสติกรมฐา,านนี้พูดกันมาถึงด้านสมถะภาวนาพอสมควรถา้าถามว่าพูดจบแล้วหรือยังก็ต้องตอบว่าพูดมันไม่จบถ้าให้จดจะให้จบในนาปานุสติกรมฐา,านเราก็ต้องพูดกระทึ่งยันตายมันก็ไม่จบ เป็นอันว่าขอธิบายเฉพาะหลักใหญ่ๆเข้าไว้นอกจากนั้นขอให้ท่านหลายใช้ปัญญาพิจารณาเองด้วยเพราะว่าการปฏิบัติไม่ว่ากรรมฐานากองใดทั้งหมดอุปสรรคทางจิตย่อมปรกากฏขึ้นมีขึ้นเสมอแต่อุปสรรคใดๆเมียเกิดขึ้นจากอารมณ์ก็ดี หนื่าจากทางกายก็ดีถ้าเราไม่ยอมแพ้สิอย่างเดียวเราก็ชนะอุปสรรคัต่างๆมันจะมีขึ้นได้มันก็ต้องสลายตัวได้เหมือนกันต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างถ้าเราจิตเข้าไปจับธรรมดาสิอย่างเดียวจิตมันก็มีความสุข การเจริญเพื่อกรรมาฐานความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือต้องการให้มีความสุขต่อน,นี้ไปเราะจะขอนำเอาได้องวิปัสสนาญาณมาแนะนำกับบรรดาท่านหลายพอสมควรกัติยาใสายด้วยตามเวลาเนื่องในด้านวิปัสสนาญาณน,นี่เราจะพูดกันไปหลายชีวิตมันก็ไม่จบ หมายความว่าพูดแล้วแล้วก็ตายไปพูดตายแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แล้วก็พูดใหม่พูดใหม่ตายไปใหม่มมนก็ไม่จบถ้าจะพูดให้จบได้เมื่อไรตอเมื่อท่านนั้นหลายถึงอรหัตตผลถ้าทุกคนถึงอรหัตตผลสียหมดตอนนั้นมีปัสนาย,ยานจบจบเพราะอะไรจบเพราะท่านถึงแล้วท่านมีความเข้าใจ สำหรับด้านวิปัสนาญาณนี่มีวิธีปฏิบัติทั้งสี่แบบด้วยกันนั่นก็คือ 1. สุขวิปัสสโก 2. เตวิโช 3. ชมะพิญโย 4. ปฏิสัมพิทัปโตการอธิบายในการเจริญสมาธิเป็นพื้นฐานของวิปาาัสนาญา ที่พูดมาแล้วนั้นเป็นความมุ่งหมายให้เข้าถึงวิชาสามอภิญญาหกรอปฏิสมัมภิทาญาณเป็นสำคัญดังนั้นเวลาเมื่อท่านนั้งหลายรับฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันหนักมากรู้สึกว่าหนักใจจริงๆจ,จ,จะทำได้หรือไม่ได้เสําหรับในตอนต้นในด้านวิปัสสนาญาณน,นี้ผมจะขอพูดด้านสุขวิปัสสโกก่อน ความจริงสุขาวิปัสสโกปแปลว,ว่าเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงได้อำนาจความสุขและแบบสบายสุขนั่แปลว่าสบายเขาเรียกว่าทำแบบสบายสบายการทำแบบสบายสบายนี้ก็ทำแบบนี้คือว่าเราใช้อารมณ์สมาธิควบคู่กันการไปกับการพิจารณาวิปัสสนา คำว่าใช้สมาธิคู่กันไปนี่บางท่านท่านบอกว่าสุขาวิปัสสโกไม่ต้องใช้สมถะเลยใช้แต่วิปัสะนาญาณตัวเดียวอันนี้ผิดถ้าพูดอย่างนั้นก็นแสดงว่าท่านผู้พูดไม่ได้อะไรเลยความจริงศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาคนดีสามเรายการนี้จะแยกกันไม่ได้ นักเจริญพระกรรมฐานรับตั้งแต่เริ่มเข้าคณิกะสมาธิเป็นต้นมาจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์อยู่เสมอไม่ใช่ว่ายัต้องต้องนมานั่งสมาทานให้พระนำกันคนที่ยังติดพระนำแล้วจึงมีศีลก็สแสดงว่าคูคนนั้นไม่มีศีลเลย ศีลมันอยู่ที่ใจคือความงดเว้นเท่านั้นถ้าเราสามารถงดเว้นปัญเจวเวนห้าประการหรือว่าสิขาบทแปประการที่เรียกว่าศีลห้าและศีลแปดเราไม่ละเมิดเร็จแล้วก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีศีลไม่ต้องรอให้พระให้แต่ความจริงพระธรรมได้ให้ท่านให้การศึกษาเท่านั้น เป็นอันว่านักเจริญพรกรรมาฐานแยกก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้ทรงฌานก็ดีจะเป็นพระอริยเจ้าก็ดีท่านจะบกพร่องในศีลไม่ได้แต่ขณะใดเชื่อเชื่อที่ว่าท่านเป็นผู้บกพร่องในศีลก็สแสดงว่าท่านเอาดีไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะไรเพราะว่าถ้าศีลบกพร่องก็สแสดงว่าเราตายแล้วต้องไปเกิดในอบายภูมิแล้วก็จะเป็นผู้ทรงฌานเกิดเป็นพรหมหรือว่าเป็นผู้ทรงอุปจารสมาธิคณิกาสมาธิเกิดเป็นเทวดาหรือตากกินเลสเป็นสมุทเทหันปนิพานจะไปได้ยังไงในเมื่อศีลของเราบกพร่องเราต้องเป็นสัตว์ในอบายภูมิ ดางนั้นขอท่านหลายจงสังวรเรื่องศีลให้มากคำว่าสังวรนี่แปลว่าระวังอันดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ์เสียก่อนไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาที่สมาทานรปกรรมฐานให้ศีลมันบริสุทธิ์ทุกลมให้ใจเข้าออก ถ้าสิลงของท่านบริสุทธิ์ทุกลมหายใจเขาออกการเจริญสมาธิก็เป็นของง่ายเพราะศีลจะมีขึ้นได้เพราะใสเมตตาความรักซึ่งกันและกันกรุณาความสงสารซึ่งกันและกันคนที่มีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารอารมณ์เย็น จิตมีความเยือกเย็นความฟุ้งซ่านของจิตไม่มีความเร่าร้อนของจิตไม่มีอารมณ์ก็สบายในเมื่ออารมณ์สบายมีความเยือกเย็นจิตก็ทรงสมาธิได้ดี่อการจองร่างจองฝันคิดประหัตประหารสิ่งกันเลกันเนื้อความโลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์ขออมูุคนอื่น การที่จะละเมิดความรักือการยมุสาวาดเดิมสุรามีไรไม่มีในเมื่ออาการห้าอย่างนี้ไม่มีแล้วจิตก็มีความสบายมีอารมณ์เป็นสุขอันดับแรกปรับปรุงศีลให้ดีเมื่อปรับปรุงศีลดีแล้วสมาธิก็ทรงตัวเมื่อสมาธิทรงตัวปัญญามันก็เกิด อันนี้เป็นพื้นฐานแห่งการเจริญฌานและวิปาาัสสนาญาณสำหรับด้านวิปัสสนาญาณในด้านสุขวิปัสสโกยังไงยังไงท่านก็อย่าลืมทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐานจำไว้ให้ดีว่าจะทำกรรมฐานกองต่อต่อไปก็ดี หรือว่าจะเจริญวิปัสนาญาณก็ดีท่านจะทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐานไม่ได้ถ้าท่านทิ้งอนณาปานุสติกรรมฐานเมืม่อไหร่กรมฐานกองอื่นวิปัสนาญาณที่จะทำก็พังหมดอาณาปานุสติกรรมฐานมีอุปมาเหมือนกับพื้นแผ่นดิน อารมณ์จิตที่จะทรงเป็นสมาธิหรือปัญญาจะเกิดเหมือนกับเราตัวเราซึ่งยืนอยู่ยบนแผ่นดินถ้าเราไม่มีแผ่นดินเราจะยืนที่ไหนจะก้าวไปข้างหน้าจะถอยไปข้างหลังจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไม่มีที่เพราะมันไม่มีแผ่นดินจำไว้ดีว่านาปานุสติกรรมฐานนี่ทิ้งไม่ได้ นี่การส่งศาสนาอนาปานุสติกรรมฐานในด้านสุขเวสโกเขาทำกันไม่ยากเขาทำง่ายๆคือโดยไม่ต้องไปคิดถึงอนาปานุสติกรรมฐานก็ได้พยายามส่งจิตให้ทำจิตให้ส่งตัวควบคุมกำลังจิตอนทัางให้อยู่ในขอบเขตของมิปัสนาญาณ วิปสัสสนาญาณที่ผมอยากจะพูดกับท่านวันนี้จะวิปสัสสนาญาณเก้ามาพูดแต่ขอพูดสองอย่างเพราะว่าวิปสัสสนาญาณเก้านี่ผมทำสองอย่างเท่านั้นอีเจ็ดอย่างไม่มีความหมายอีเจ็ดอย่างก็เดินก็มาหาสองอย่าง สองอย่างก็คือ 1. นิพพิทายานความเบื่อหน่ายในขันห้าแนสังขารุปเปคาย,ยานวางเฉยแน่รมต่างๆที่จะพึงเกิดขึ้นหรือว่าการต่างๆที่จะพึงเกิดขึ้นกับใจก็ดีกับขันห้าก็ดีถ้าได้สองตัวนี้ก็ชื่อว่าจบพิปสนาญานเก้า ไม่ต้องไปนั่งไลเ่เบี้ยนับบันไดมีกี่ขั้นให้มันยุ่งไป,ปเปล่าๆจะไปทำตนอย่างนักวิชาการนะแม้สับแสงไม่เก่งกันจริงๆไรอย่างนน้นออกอย่างนี้ไปอย่านี้ไปอย่างนางนนไล่เดี่ยพวพ้นที่สุดไม่ได้ไเลยเลยก็ทำไปอย่างนกแก้วนกขุนทองจะได้ประโยชน์อะไร เขาทำอย่างนี้คือว่าควบคุมกาลังใจของเราในด้านนิพพายายนพิจารณาดูร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีแล้วก็วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีทั้งหมดว่ามันไม่มีดีตามความเป็นจริง มีปรัสนานี่เขาเอาจิตเข้าไปจับหาความเป็นจริงกันไม่ใช่ฝืนความจริงความเป็นจริงมันเป็นยังไงร่างกายของเรามันไม่มีการทรงตัวเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปทุกวันทุกวันเป็นเด็กมันก็คลานเข้ามาหาความเป็นหนุ่มเป็นสาว พอเป็นหนุ่มเป็นสาวมมนกรคลานไปหาความเป็นคนแก่ถึงความเป็นคนแก่มมนก็คลายคลานไปหาความตายน่ารักไหมเราจะรักสาวสักคนเราจะรักหนุ่มสักคนเราก็ดูอตอนที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเราไม่ต้องเราไม่เคยจะนึกถึงว่าคนที่เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก,ก่อนแต่ว่าเวลานี้แก่แล้ว สมัยสมัยที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็สวยสดงวงามอตอนแก่แล้วเราไม่มองทำไมจึงไม่มองเพราะเราคิดว่าไม่สวยไม่ดีไม่เป็นที่ถูกใจเราก็ไปนั่งคิดว่าร่างกายของไข่ะ่ะมันจะทรงความงามเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา เราก็เหมือนกันเขาก็เหมือนกันวัตถุธาตุต่างๆก็เหมือนกันบ้านเรือนโรงต่างๆอาคารสถานที่อย่างที่วัดของเรานี้ใครมาเขาก็บอกว่าสวยอารามไปหมดเนื้อท่านคิดดูว่ามันจะสวยอย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัยอีกไม่นานสองสามปีความเศร้าหมองมันก็จะปรากฏชัด นี่สภาพของวัตถุธาตุมันก็เป็นอย่างนี้คนก็เป็นอย่างนี้ในสำหรับร่างกายของคนนอกจากนยาโทมแล้วมันก็สร้างความยุ่งต้องกินต้องดักษาโรคต้องทายุจาระปัสสาวะยุ่งไปหมดคิดเอาเองจะไม่ให้นั่งพิจรารณาพัฒน,นนายอยู่เลยมันเสียเวลา มองดูให้ดีว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายว่าคนอื่นก็ดีมันสกปรกหรือสะอาดมันมีสุขหรือว่ามันมีทุกข์ความหิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การปวดอุจจาระเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไมส่สบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข การต้องแสวงหาอาชีพทำมาหากินเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การกระทบกระทั่งกับวาจาที่เป็นไม่ถูกใจอาการที่ก็ทําขึ้นมาเป็นที่ไม่ถูกใจเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถ้าเราไม่บ้าสิอย่างเดียวแล้วก็ต้องตอบว่ามันทุกทุกอย่าง นั่นในเมื่อมันทุกทุกอย่างเราจะเมามันเพื่อประโยชน์อะไรน่ารักตรงไหนละ่ะมองดูแล้วร่างกายมันเป็นศัตรูตัวสำคัญถ้าไปเกาะติดมันเข้าเราเราก็จะมีอาการแต่ความทุกข์นี่อารมณ์นิปิทาย,ยานเขามองกันอย่างนี้ไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีหรอก เดินไปเดินมาทำงานทำการก็มองดูหาความจริงดัวโอนนอนั่นเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการเหน็ดเหนื่อยอันนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่มีร่างกายที่อย่างเดียวมันจะสุขหรือมันจะทุกข์นั่นเราไปติดพันร่างกายเขาบอกคนอื่นเขา้าเข้า,ขา,ขา นันเราไปดึงเอาสุขมาหรือว่าเราดึงเอาทุกข์มาเราทุกข์เขาก็ทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แต่เพียงแบกภาระเรียงกันเท่านั้นยังทุกข์ในสักนณะที่อารมณ์ไม่ตรงกันอีกด้วยในเมื่อรู้ว่าสภาพของร่างกายหรือวัตถุธาตุทั้งหมดในโลกมันเป็นของไม่ดีเราก็สร้างอารมณ์ความเบือ่อ เบื่อที่ไม่ต้องการจะมีร่างกายอย่างนี้อีกวิธีปฏิบัติในสมัยก่อนผมเจริญนิพพิทายานนี่ต้องขออภัยนะอย่าคิดว่าผมโอดเอาเพียงเพียงว่าผมทำมาก่อนผมทำแบบนี้เห็นคนทุกคนเมื่อคุยกันผมถามว่าเขาสุขแล้วเขาทุกข์ ถามว่าเคยป่วยไข้ไมาสบายไหมเขาบอกว่าแย่เจ้าค่ะแย่เขารับป่วยโน่นป่วยนี่แล้วนึกอ้เป็นทุกข์แล้วแต่เห็นคนแต่งตัวสวยๆยิ่งเป็นสาวเป็นหนุ่มก็ตามผมจะถามทันทีว่าอาการไข้อย่างนั้นอย่างนี้มันมีกับคุณบ้างไหมเขาตอบว่ามี ถามว่าอารมณ์ต่างๆที่มันกระทบกระทั่งคุณให้เกิดความกลุ่มมีบ้างไหมถามทั้งร้อยทั้งพันกี่หมื่นกี่แสนคนตอบว่ามีทุกคนในเมื่อบเเครู้ว่ากโรคต่รางๆรู้ว่าโรคต่างๆของเขามีอาการความเป็นทุกข์ของเขามีอารมณ์ที่ไม่มีการทรงตัวคือไม่ประกอบปุิธรรมไม่มีความสุขเขามีเราปรารถนาก็เพื่ออะไร เป็นอันว่าเราก็วางเฉยไปเสียตอนวางเฉยทำไงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกร่างกายของเขาก็ดีร่างกายของเราก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายอื่นก็ดีมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ความสุขมันอยู่ที่ไหนความสุขมันอยู่ที่เราจะเข้าพระนธผ่าน นี่ผมขอพูดเออยอ่ๆอารมณ์ที่ทำนี่ไม่ใช่ต้องนั่งหลับตาท่านเดินไปเดินมานั่งทำอะไรอยู่นอนอยู่ยืนอยู่แล้วก็เดินอยู่ทำอะไรก็ตามมองดูสภาพของความจริงเห็นต้นย้ดที่มันร่วงโรยลงไปก็คิดว่าโอนหนอชีวิตของคนเราก็เป็นแบบนี้หม่กัน ก็คิดมันวนไปวนมาเนะี่ยถอนจะกำลังใจให้มันติดคือว่าเมื่อการอย่าดนั้นเกิดขึ้นเราเห็นอะไรขึ้นถ้าอาการของความทุกข์เกิดขึ้นความขัดข้องเกิดขึ้นเราก็เฉยที่เรียกว่าสังขารูปเปขายานมันอะไรจะมาก็ช่างมัน มันจะแก่ก็เฉยแก่ใจสบายสบายที่ว่าหนีความแก่ไม่ได้ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทุกเวทนามันมีเราก็ต้องรักษาใจเราก็เฉยรักษาหายก็หายไม่หายก็่างมันอยากจะตายเมื่อไรก็เฉยเกิดมาเพื่อตายใครเขาด่าใครเขานินทาเราก็เฉย เขามีปากสําหรับดา่าเขามีปากสําหรับนินทามันเรื่องของเขาใครเขายาจะชมใครเขายาจะสรรเสริญเราก็เฉยไอ้ั้รชมการสรรเสริญก็ดีการดา่าการนินทาก็ดีเราไม่ได้เป็นไปตามปากของเขาเราเจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่กำลังใจของเราเท่านั้น รวบรวมกำลังใจไว้อย่างนี้นลยรับเราก็เฉยต่ออาการทั้งหมดนุ่มก็เฉยไม่ดีใจในความเป็นหนุ่มแกก็เฉยไม่เสียใจในความเป็น,น,ปนคนแก่มันจะตายก็เฉยเพราะว่าเราจะต้องตายตายแล้วไปไหนเราภูมิใจได้ว่าตายแล้วเราไปนิพพาน อันนี้การเจริญมิปัสนายานนะ่ยถ้าคิดกันทรงเดชแบบนี้ไอ้คิดแบบนี้นะคิดดีแต่คิดไม่มีจุดหมายปลายทางนี่มันแย่เหมือนกับเครื่องบินที่ร่อนนอากาศแต่หาจุดลงไม่ได้ถ้ามันลงไม่ได้มันก็เสร็จบินไปบินมาน้ำมันหมดร่วงมาตายทั้งคนทั้งเครื่อง ข้อนี้มีประมาณชั้นใดนักเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกันนักเจริญพระกรรมฐานที่เอาดีไม่ได้เพราะไม่มีจุดลงจุดลงในะันดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มจับวิปัสสนาญาณอย่าลืมนะขั้นสุขาวิปัสสโกนี่จะนั่งสมาธิหลับตาปีเด่ยงไม่นั่งไม่สำคัญ คุมอารมณ์พิจารณาอย่างนี้ไว้นั้นแบบสบายๆจุดที่เราจะจับเป็นหัวหาดอันดับแรกก็คือพระโสดาบันนี่การเจริญสมาธิมิปัสนาเนี่เขาทำกันแบบนี้มันถึงจะถึงเร็วอย่าทำเป,ปะป,ปะเป,ปะปะเปะปะส่งเดชไปมันไม่ได้อะไรหรอก ดีไม่ดีเดินไปไม่รู้ว่าถนนไม่อยู่ที่ไหนลนโครมครามมาแข่งหาหักหมดเขาก็ต้องจับจุดถ้าเจริญสมถะต้องจับอารมณ์ฌานเจริญวิปัสนาญาณต้องจับอารมณ์พระโสดาบันไปก่อนแล้วก็นั่งดูพระโสดาบันมีอะไรพระโสดาบันมีหนึ่งสกายทิฐิ การพิจารณารู้สภาพว่าร่างกายของเรามันต้องตายแน่มันไม่อยู่ตลอดการตลอดสมัยมันพังมิจิกิจฉามั่นใจในคำส่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สงสยัยแต่ว่าการที่ไม่สงสัยนี่ต้องใช้ปัญญา ศีรพรตาบรมาตเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์สำหรับคราวญาก็มีศีลห้าบริสุทธิ์เนนมีศีลสิบบริสุทธิ์พระมีศีลสองรยี่ิบเจ็บริสุทธิ์ก็เท่านี้ไม่จะมีอะไรเป็นอันว่าเราใช้กำลังใจอยู่ในขอบเขตสันส้นๆว่นหนึ่ง เราคิดถึงความตายเป็นอารมณ์อารมณ์ของจิตเรานี่เราเกาะติดอะไรหนอเกาะติดกายติดกายกายมันไม่ทรงตัวติดทำไมแล้วก็เกาะติดเซกายะทิฐิเอาจิตพิจารณาดูว่าเราก็ดีคนอื่นก็ดีในโลกนี้สัตว์ทั้งหมดตายหมด วัตถุธาตุบ้านเรือนโรงมันก็พังไปในที่สุดเราจะเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไรเื่อาการที่สององค์สมดเด็จพระจอมไตรบปศาสสัดาทรงแนะนำเราให้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์การที่มีศีลบริสุทธิ์นี่เป็นการกำจัดความเดือดร้อนของจิตและของกาย จะไปที่ไหนก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ประสบพบเห็นศีลท่านกล่าวว่าหนึ่งกิติสทัทโธคนที่มีศีลบริสุทธิ์เนี่ยมีชื่อเสียงพุ่งค่อยจอไปชื่อดีเสียงงามแม้แต่คนเขาไม่เคยเห็นตัวเขาได้ยินแต่ชื่อเขายังรักเขายังชอบกลิ่นเขาศีล ลอยทนลมได้ไม่เหมือนกลิ่นของน้ำหอมคนที่มีศีลบริสุทธิ์จะหอมทั้งใต้ลมแล้วก็หอมทั้งเหนือลมที่ว่าหอมก็เพราะหอมในความดีไม่ใช่หอมตัวตัวนั้นไม่หอมแน่นี่ในเมื่อเราเห็นว่าศีลดีก็ส่งศีลให้บริสุทธิ์เรามัดตะวังอยู่ในศีล ถ้าหากว่าเราคิดไว้เสมอว่าไม่ลืมชีวิตว่าเราจะตายเราจะตายก็ตายสิใช้ขอติดเกาะติดศีลอย่างกับพวกอะไรนอที่เขาสอนกันเขาหนึ่งเกาะติดประชาชนสองเกาะติดพื้นที่สามเกาะติดแนวรบถ้าเกาะติดสามติดเราจะชนะ เราก็เหมือนกันหนึ่งเกาะติดสกายะทิฐิไม่ลืมว่าร่างกายนี้มันจะตายมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาคนอื่นคนดีวัตถุธาตุคนดีพังแน่เราไม่ขอถือ,อร่างกายของเราร่างกายของเขาวัตถุธาตุทั้งหมดเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเราอยกขอเอาพระนิพพานเป็นที่พึ่ง รายการที่สองเกาะติดคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าโดยใช้ปัญญาพิจนารณาแล้วเห็นว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนถูกสอนตรงเรามีความประสงค์จะส่งอารมณ์ไว้ในคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้ารายการที่สามเรากาะติดศีล นักษาอรมณ์ศีลให้บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาใจเราไม่ว่างจากศีลรายการทีส่สีจิตรักพะนิพานเป็นอารมณ์แต่จิตก็เรามีการรักพะนิพานเป็นอารมณ์จริงๆหรือว่ายังไงยังไงใจแล้วก็ตั้งไว้เพื่อพะนิพานไม่ลืมความตายไม่เมาในชีวิต ไม่มีจิตสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสินวิสุทธ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าโคตรภูยานเป็นจุดที่อยู่ช่วงระหว่างพระโสดากับพระโสดากับโลกิยะโลกิยาฌานกับโลก,กุตรชาน แต่ว่าใจของเราเก้าวไปนิดเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมานี้เป็นเรื่องของธรรมดาความหวั่นไหวในคำนินทาน้อยไปความดีใจในคำสรรเสริญน้อยไปความสุขใจเกิดขึ้นคิดว่าเรามีพระนิพพานเป็นที่ไปแน่อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าประโสดาบันไม่ยากเลย ถ้าจะพูดกันในสั้นกรียกว่าจิตของเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในประธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ทรงศีลบริสุทธิ์และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างนี้เรียกกันว่าประโสนามันไม่นองต้องไปนั่งหลับตาเข้าฌานให้มันลำบากเท่านี้สบายใจแล้วหรือย,อยัง ถ้าทุกท่านทำได้อย่างนี้ท่านเรียกร้ำว่าเป็นพระอริยเจา้าพระโสดาบันขัน้นสุขวิปัสสโกเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอ,อยุติิปตะ,ะเพียงเท่านี้